สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านบึงพลึกนะคะ เราออกมาพิพิธภัณฑ์สัญจรประจำปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย้ เดี๋ยวเราเอาไปหาหัวหน้าโครงการกันนะคะ
เข้าห้องน้ำอ่ะ
พี่หวาน
ร้อนมาก
จริง มันร้อนเพราะว่าแดดแต่ว่าอากาศดีค่ะ ปีนี้นะคะก็มีพันแล้วก็มีแท็กเตอร์นะคะ เป็นนักเรียนฝึกประสบการณ์ เย้ตอนนี้เชื่อมลำโพงเสร็จแล้วค่ะ รอเด็กๆเข้ามา
มีแต่รูปบายบาย
เออ ใช่แต่แบบว่า ตอนนี้เด็กๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำตัว หาทีมงานกัน
สองครึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนจังหวัดน่านกับจังหวัดแพร่เออภายหลังเนี่ยจังหวัดแพร่จึงใช้ตราประจำจังหวัดเป็นรูป ม้าบนหลังมีพระธาตุช่อแฮส่วนน่านเป็นรูป วัวบนหลังมีพระธาตุแช่ อ่าเก่งมากโอ้อย่ามาตอบหมานะลูกนะตอบเต่าตอบไปเรื่อยนะคะ
โรงเรียนนี้ท่องความฝัน
ไม่ทำความดีไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามนะครับจะเจอกันที่นรก
เนาะพระพุทธรูปปางอุบาทองค์นี้นะคะเจอที่โบสถ์วัดท่าป่านะคะบริเวณเหนือเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะอันนี้ที่ได้มาอยู่เมืองน่านเพราะว่าในอดีตนะคะ
เครื่อง คือใส่เครื่องอะไร ใส่เครื่องต้มยำอะไร ปลานะไม่ใช่ต้มยำไก่
ตอนนี้เอ่อเป็น
พี่พี่มีเยอะแล้ว
เล่นเล่นเกมกันอยู่นะคะ ให้น้องๆจับกลุ่มแล้วก็สรุปเกี่ยวกับความรู้ต่างๆที่พิพิธภัณฑ์เอามาให้นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมสันทนาการโดยใช้
ผมจะนะ เอานะอย่าเพิ่งเล่นนะ โอเคนะ
ห่วง
ถ้าพร้อมแล้วนะ
ฮูลาฮูปนะคะเดี๋ยว
พี่จะนับพี่จะ
ไปดูกันเลยเด็กๆ
ได้ค่ะอ่า ไปแล้วลูกเนี่ย เสียชีวิตเพื่อนได้อ่า อ่า สาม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 
โอ้ยกลุ่มหนึ่งไวมากกลุ่มหนึ่งไวมากกลุ่มหนึ่งไวมาก
อ่า เอาเพื่อนฉันได้แต่ห้ามมือห้ามหมดอ่า อ่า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  อ่า ไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับอ่ากระโดดกระโดด
ชื่อเด็กหญิงปนัดดาแซ่ล่ำค่ะ ชื่อเด็กหญิงเยี่ยมรักนี้ค่ะ
เอาไมค์ลงใกล้ๆค่ะ
เจ็ดเซนติเมตร มีจารึกอักษร คำว่าล้านนาโดย
ราชาลิไทสร้างวัดหลวงอภัย หรือเรียกอีกอย่างว่า วัดอัมพว
อ่าตอนบ่ายแล้วนะคะทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะเราก็
นะ ห้ามถูขาห้ามแหวกขาทั้งสิ้นนะฮะ
จะมาต่อจิ๊กซอว์กัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศน้องๆต่อจิ๊กซอว์กันนะคะ
ใช่เหรอ ไก่ ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ เอ่อกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ เอาจับหัวค่ะลูกหัวตัวเองไม่ใช่หัวเพื่อนนะคะ หัว ไหล่ เข่าเท้า หัวหัว แย่สามสี่ไปสวัสดีค่ะหันมาสิคะยิ้มหน่อยสิคะทักหน่อยสิคะจ๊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 ะเอ๋
พวกพี่ๆนะคะทีมงานพิพิธภัณฑ์สัญจรนะคะ ก็รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนมณีพฤกษ์นะคะ มาจัดกิจกรรมโครงการพิพิธภัณฑ์สัญจรนะคะ พี่ก็หวังว่าน้องๆจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น
นี้แล้วก็ได้รับความสนุกสนาน ก็อยากให้พี่ๆมาอีกนะคะ
ได้ความรู้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ความสนุกไหม
ได้
อ่า
เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติและก็ให้โอกาสทางโรงเรียนมณีพฤกษ์นะครับในการมาให้ความรู้ นะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเมืองน่านนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับ
สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบ ค่ะโอเค